สวัสดีครับท่านผู้ชมพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้กับการรายงานและการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคอีสานตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้ก็เป็นบ่ายวันศุกร์ที่แปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เนื่องจากว่าตอนนี้พายุโซนร้อนไล่ออนล็อกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าสิขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในราววันที่สิบถึงสิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะเช่นนี้ก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศ มื้อนี้ครับตั้งแต่เที่ยงมื้อนี้ฮอดเที่ยงมื้ออื่นครับ กับบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็จะมีฝนฟ้าคะนองในราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลมก็ยังคงเป็นลม ตะวันออกเฉียงเหนือกำลัง สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพัดปกคลุมอยู่อุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ที่นี่เรามาเบิ่งการพยากรณ์อากาศอีกเจ็ดมื้อข้างหน้าครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่เก้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็จะมีฝนฟ้าคะนองในลาว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ลมก็ยังคงเป็นลมแปรปรวนกำลัง สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดปกคลุมอยู่ครับอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบสี่ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับลมก็ยังคงเป็นลมแปรปรวนกำลัง สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดปกคลุมอยู่ครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดฮอดสามสิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดฮอดยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พายุโซนร้อนไล่ล็อกกสิพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคอีสานตอนล่างอย่างใกล้ชิดครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน